พี่จะมารีวิว ตัวข้อสอบนะคะ แล้วก็วิธีการเตรียมตัวสอบกันเนาะ เริ่มจากวิธีการเตรียมตัวในการสอบกันเลยนะคะ พี่เนี่ย บอกว่าพี่เหลือ1 เดือนก่อนสอบใช่ไหม พี่ก็จะเริ่มจากการ เรียกว่าไงดีทำข้อสอบเก่าย้อนหลังประมาณแบบ 5-10 ปีอะทำไปเลยเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเราไม่สามารถ เตรียมเนื้อหาหรือเก็บเนื้อหาทันให้หมดทุกอย่างนะคะ พี่เลยทำข้อสอบเนาะ อย่างอาจจะคิดไปแบบสัปดาห์ละ 2-3 ชุดอะไรเงี้ยทำไปนะคะ แล้วก็ดูข้อผิดพลาดของตัวเองนะคะว่าผิดข้อไหนหรือว่า ข้อไหนที่สงสัยอาจจะลองเอาไปถามคุณครูที่โรงเรียนนะคะ หรือว่าอาจจะลองไปถามแบบติวเตอร์อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ ใช่ เพราะว่าพี่ก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน คือพี่ไม่ได้ลงเรียนพิเศษ ใช่แล้วพี่ก็เอาข้อสอบแบบบางวิชาแบบเช่นวิชาเลขค่ะไปถามคุณครูได้เนาะ มันจะมี U1 กับ U2 นะ U1 ก็จะเป็น Social Science Humanities แล้วก็ U2 ก็จะเป็น Natural Science A กับ Natural Science B and C นะคะ พี่สมัครของ U1 เนาะ จะเป็นแนวแบบศิลป์คำนวณอะไรแบบเนี้ย ก็จะต้องสอบภาษาญี่ปุ่น A ภาษาอังกฤษ A นะคะ แล้วก็คณิตศาสตร์ A ส่วน U2 นะคะ เป็นสายวิทย์เนาะ ก็จะสอบเป็นญี่ปุ่นแบบ B ภาษาอังกฤษ B แล้วก็คณิต B นะคะ อาจจะสอบมีการเลือกสอบเคมี กับฟิสิกส์ หรือว่าอาจจะเป็นเคมีกับชีวะ อันนี้น้องๆก็ไปหาข้อมูลกันนะคะ คือพี่ก็ลองหาข้อสอบจากในเว็บไซต์ คืออาจจะเก่าหน่อยนะ แต่ว่ามันก็ช่วยได้นะคะ มันจะมีถึงปี 2016 แล้วข้อสอบหลังจากนั้นพี่จะไปดูใน YouTube พิมพ์ไปเลยว่าแบบ MEXT นะ MEXT 2020 2019 เนี่ย มันจะมีอยู่ใน YouTube นะคะ อาจจะแบบฟังหรืออาจจะแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็ เขาจะเขียนด้วยแบบบางช่องเขาจะเขียนด้วยกระดาษนะคะ บางช่องก็เขียนด้วยแบบลายมือของเขาเอง ซึ่งอาจจะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะคะ แต่ก็พยายามแกะลายมือเนาะว่าแบบข้อนี้มันเฉลยว่าอะไรบ้างนะคะ ทำไมมันถึงตอบอย่างงี้ เป็นข้อเขียนเนาะ ทำไมมันถึงตอบคำตอบนี้ แล้วก็ อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องแบบไปดูด้วยว่าสูตรหรือเรื่องที่เขาออกบ่อยๆเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างเนาะ ต่อมาจะเป็นการวิธีการเตรียมตัวภาษาอังกฤษแล้วกันโอเค วิชาภาษาอังกฤษนะคะ อย่างแรกก็อาจจะมีการท่องศัพท์หรือฝึกทำข้อสอบไปเลย คือฝึกคำย้อนหลังเหมือนกับเลขเลยค่ะ แบบอาจจะทำควบคู่กันไปแบบ หรืออาจจะทำวันละชุดวันนี้ชุดหนึ่งทำเลขทำอังกฤษ หรืออะไรแบบนี้เนาะ ทำวนๆกันไปนะคะ แล้วก็ ศัพท์บางตัวที่เราไม่รู้แล้วก็ อาจจะแบบไปหาข้อมูลเพิ่มเนาะว่ามันแปลว่าอะไร error เนี่ยคือรุ่นของพี่อะมันไม่มี เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่รู้ว่ารุ่นต่อๆไปมันจะมีอยู่ไหม ถ้ามีอยู่ก็ต้องไปฝึกเพิ่มนะคะ เพราะว่า error ของทุนข้อสอบทุนมงเนี่ยมันค่อนข้างยากเนาะ โอเค ต่อมารีวิวภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ ภาษาญี่ปุ่นพี่บอกก่อนว่าพี่ไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นมา ฉะนั้นแล้ว ก็ยาก คือมันยากที่จะเรียนภายใน 1 เดือนแล้วทำข้อสอบได้เนาะ ระดับมันก็แบบ N4 N5 หรือว่า N3 พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ภาษาญี่ปุ่น เท่าที่พอจะทำได้ก็คือ เรียนศัพท์ง่ายๆ แล้วก็ ลองแบบเข้าแอปแบบ Duolingo หรืออาจจะเรียนแบบใน YouTube ถ้าแบบเอาแบบพออ่านออกรู้เรื่อง รู้ว่าคำนี้อ่านว่าอะไร ก็ลองเรียนดูค่ะอ่านคำศัพท์ฮิรางานะคาตาคานะลองดูได้ค่ะ ถึงแม้อาจจะทำข้อสอบของคุณมงไม่ได้ แต่คุณก็ยังแบบได้ศัพท์วิธีการอ่านในชีวิตประจำวันของเขานะคะ เออ โอเค เดี๋ยวมารีวิวที่ตัวข้อสอบกันค่ะ ข้อสอบเท่าที่พี่จำได้นะของทุนมง Scholarship เนาะ ทุน Scholarship 2024 นะคะ Undergraduate Student เนาะ มา คือเท่าที่พี่ดูนะ มาเริ่มที่วิชาภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ ภาษาญี่ปุ่นนี่พี่คิดว่าประมาณ N3 คงมันยากประมาณนั้นเลย เพราะว่าพี่เนี่ยทำแทบไม่ได้เลย อันนี้พี่บอกก่อนว่าพี่อ่านไม่รู้เรื่อง คือพี่เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นมาได้เหนือเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่พี่จะเข้าใจได้ ถูกไหม ก็ตัวข้อสอบนะมันจะมีอารมณ์แบบเป็น cloze test นะคะ เป็นประโยคมาประโยคนึงเว้นช่องว่างไว้ให้เราเอาคำไปเติมนะคะ หรืออาจจะเป็นประโยคมาแล้วก็ขีดเส้นใต้มาว่าคำคำเนี้ย แล้วก็หาคำที่ใช้ความหมายเหมือนกับอีกคำหนึ่งอะ เหมือนวิชาภาษาไทยอารมณ์แบบนั้นเลย ใช่ ต่อมาอาจจะต่อมามันจะเป็น unseen passage นะคะ ยาวแบบยาวมากๆอะ 2 A4 อะ แล้วก็ขีดเป็นมีขีดเส้นใต้ตรงประโยคนะคะ ต่อมาเป็นวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ ซึ่งเป็นวิชาที่2ที่พี่ได้สอบนะ ก็วิชาภาษาอังกฤษเนี่ย จะเป็น cloze test นะคะ ก็คือเหมือนภาษาญี่ปุ่นเลย เว้นเป็นประโยคมา เว้นตรงคำคำหนึ่งให้ แล้วให้เราเลือกคำไปเติมนะคะ ซึ่งพี่บอกก่อนเลยว่าไม่ยาก คือมันจะเน้นเป็นแบบ idiom หรือว่าอาจจะเป็นแบบศัพท์ ซึ่งมันไม่ได้ยากขนาดนั้น เนาะ ส่วนใหญ่อาจจะแบบหาแบบ prepo หรือว่า conjunction มาใช้นะคะ เช่น during แบบbring into อะไรอย่างเงี้ย ที่มันแบบเป็นคำที่ใช้คู่กัน เนาะ หรือ take turn ประมาณเนี้ย แบบลองไปหาดูนะคะ แบบว่า เอ้ย take turn แปลว่าอะไร take into look after look over อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความหมายของมันนะคะ แล้วก็มันจะเล่นคำที่แบบมีความหมายแอบคล้ายๆกันอะ อย่างเช่นคำว่า contract สัญญาอะ friendship ความสัมพันธ์ relationship ต้องลองไป ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะว่ามันต่างกันยังไงคำศัพท์ที่เหมือนจะคล้ายกันพวกนี้มันใช้ในสถานการณ์ที่ต่างกันยังไง โอเค ต่อมาจะอาจจะเป็นพวก tense นะคะแบบ เป็น present past simple หรือว่า since for อะไรอย่างเงี้ยลองไปดูนะคะ เพราะมันจะชอบออกพวก past แบบ present perfect อะไรก็มีนะคะ past perfect นะคะ แล้วก็พวก บอก quantitative นะคะ ปริมาณ เช่น much many few little นะคะ อันนี้ก็สำคัญนะ เพราะมันออก คือมันที่ว่ามันค่อนข้างฮิตเลยมันออกแบบแม้กระทั่งแบบพวกภาษาอังกฤษของไทยนะคะ แบบA level ก็มีนะคะ A level passive นะคะ active passive ก็ออกนะคะ be verb 3 อันนี้ออกเป็นผู้ถูกกระทำเนาะ แล้วก็อย่างเช่น idiom นะคะ เป็น by no means อันนี้ก็ออกมาคำหนึ่งเนาะ หรือว่าเป็นแบบ in the distance in on at อะว่ามันใช้กับคำศัพท์ว่าอะไรแบบว่าไงดีอะ in ต้องตามด้วยเดือนสถานที่หรือว่า on ต้องตามด้วยวัน at ต้องตามสถานที่ชี้เฉพาะตามด้วยเวลาแบบนี้นะคะ แล้วก็ออกพวก each every มันต้องตามด้วย verb เอกพจน์พี่พูดโอเค ต่อมาจะ เป็นพวกwhich where who whom not until ที่มันจะเป็นแบบ ประโยคกลับอะแบบอย่างเช่น not until I stay home did she go out แบบว่ามันจะเอา ไอ้ verb ช่วยเนี่ยมาอยู่ข้างหน้าตัว subject นะคะ เป็น inversion ที่บอกว่า error มันไม่มีแล้ว มันจะเปลี่ยนเป็นเหมือน เป็นช่องเป็นสี่เหลี่ยมมา แล้วก็ให้เราเอาคำไปเติมในประโยคนะ มันก็จะเป็นประโยคที่เกี่ยวกับแบบของปีพี่มันจะเกี่ยวกับพวก data information หรือเทคโนโลยีต่างๆนะคะ แล้วให้เราเลือกคำเนี่ยไปเติม ให้มันใจความสมบูรณ์เนาะ โอเค ต่อมา เดี๋ยวนะ คืออันเนี้ยเราง่ายๆ หลักง่ายๆ ตอนแรกพี่ก็ต้องแบ่งก่อนว่า verb noun adverb adjective นะคะ อย่างเช่นแบบ อะไรดี ถ้ามันมี verb แล้วข้างหน้า verb ก็ต้องเป็นอะไร adverb ถูกไหม adverb ตามด้วยอะไร adjective อาจจะตามด้วย noun หรือว่า adverb ขยาย verb unseen passage นะคะ มีอยู่ 2 บท ก็จะเป็นถามตอบ 10 ข้อ แล้วก็ true false นะคะ 10 ข้อ ให้เราแบบเติม T กับ F ลงไปในข้อสอบนะ ก็จะเกี่ยวกับ วิดีโอเกมนะของพี่นะ แล้วก็เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ค่ะ ต่อมามารีวิวข้อสอบของวิชาคณิตศาสตร์ ก็ part ที่ 1 เนี่ยก็จะมี 8 ข้อนะ แต่ว่ามี 20 ช่องคำตอบให้เราเขียนเข้าไปนะคะ ก็ข้อแรกเดี๋ยวเขาจะเป็นแบบ สมการ ต่างๆนะ ให้เราแก้สมการ เดี๋ยวพี่จะขึ้นข้อสอบขึ้นแนวให้นะ ที่พี่พอจำได้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกสูตรแบบ sin 2a เท่ากับอะไร2 sin a หรือว่าเป็น sin 3 3เซตาอะไรเงี้ย คือต้องไปดูเนาะพวกตรีโกณก็ออกนะคะตรีโกณ สมการจำนวนจริง ผลบวกอนุกรม เลขาคณิต หรืออาจจะออกเลขคณิตก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ปีนะ แล้วก็มีพวกความน่าจะเป็นก็ออกนะ เลขา พีชคณิตเนี้ยพหุนามก็ออกนะ แล้วก็แคลคูลัสออกแน่นอนค่ะ part 2ออกแคลคูลัสแน่นอน ให้เราอะ diff แล้วก็ integrate สิ่งสำคัญในการเตรียมตัวสำหรับพี่นะ คนที่อยากได้จริงๆ อยากได้ทุนจริงๆ บอกเลยว่า ควรจะเตรียมตัวนานกว่านี้นะ แบบคนที่อยากได้จริงๆก็แบบอาจจะต้องเตรียมตัวเป็นปี หรืออาจจะต้องไปโรงเรียนพิเศษนะคะ แต่อย่างพี่เนี่ยพี่แบบ อยากลองสอบดู ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะติด ใช่แล้ว ก็ผลออกมาก็คือพี่ไม่ติดนะคะ แต่พี่ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจ มันเป็นประสบการณ์หนึ่งที่พี่ได้ลองทำข้อสอบ โดยที่การสอบของทุนโมไม่ต้องเสียค่าสอบเลยนะ แล้วเสียแค่ค่าส่งเอกสารเนาะไปไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ เรียกไงดี คนสอบค่อนข้างเยอะ วันสอบอย่ากดดันตัวเองมากนะ แล้วก็แอร์ในห้องสอบ ก็ค่อนข้างเย็น วันสอบคือบอกเลยว่าอย่าเครียดอย่ากังวลหรืออย่ากินอะไรแปลกๆ แบบที่เราไม่คุ้นเคย เพราะว่าพี่อะป่วยก่อนสอบ แบบป่วยหนักมากอะ เป็นไข้เจ็บคอแบบเสียงหาย คือมันอาการหนักมากแล้วพี่ยังดันทุรังไปสอบอะ ฉะนั้นโอกาสมันน้อยมากที่พี่จะติดอะ เพราะว่าตอนแบบพี่สอบใช่เปล่าพี่ปวดหัวมาก คือพี่เป็นไข้อะ คือพี่กินพาราไปสอบ กินยานู่นนี่นั่นไปสอบอะ คือตอนสอบพี่ก็แบบ คือมันอ่อนเพลียมากๆอะ แต่พี่ก็เลยคิดเลข คือคิดไม่ค่อยออก คิดไม่ค่อยเร็วอะ แล้วแบบเวลามันจำกัดด้วย มันก็ทำข้อสอบไม่ทันถูกไหม เออ แล้วก็แบบ เรียกว่าไงดีอะ ถ้าเราคิดว่าภาษาญี่ปุ่นเราไม่ดีพอ ไม่ได้พอคนอื่น ก็ไปทุ่มกับวิชาเลขกับอังกฤษก็ได้นะ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าแบบ ภาษาญี่ปุ่นอะไม่ค่อยมีคนได้หรอก ถึงแม้จะเห็นว่าแบบ ทุกคนทำข้อสอบญี่ปุ่นกันเร็วอะ เพราะมันเดากันไง เออ ก็เราก็เรียกว่าไงดีอะ ถ้าเราคิดว่าเตรียมตัวภาษาญี่ปุ่นไม่ทันแล้ว ไปเตรียมตัวภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ให้ดีนะ แบบไปจำสูตรให้มันแม่นๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ออกลึกอะไรมาก ไปจำสูตรที่มันควรจะจำเนาะ แบบเอาออกเยอะๆที่พี่เคยพูดไปเนาะ แล้วภาษาอังกฤษไปดู idiom คำแบบ collocation หรือ conjunction อย่างเงี้ยคำเชื่อมอะไรเงี้ยให้ดีนะคะ แล้วก็วันสอบเนี่ยให้ไปก่อนเวลานะ แล้วก็เสื้อกันหนาวเอาเข้าได้นะคะ ปากกาดินสอเอาเข้าได้ แล้วก็ฝนอะไรเงี้ยเขียนให้ชัดเจนนะคะ เพราะพี่ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเขียนลายมือไม่สวยเนี่ยมันจะครูเขาจะตรวจแบบอ่านออกไหม เพราะมันต้องเป็นข้อสอบข้อเขียนเนาะเลขอะ อังกฤษ ใช่มันก็ไม่ใช่ฝนนะเออเขียนสวยๆ เดี๋ยวเขาอ่านไม่ออกแล้วเราจะไม่ได้คะแนนนะคะ แล้วข้อถ้าคะแนนเราตอบถูกเนาะไอ้ที่คิดว่า เออ ฉันจะทำข้อสอบได้ คิดว่าสอบผ่านรอบข้อเขียนแน่ๆ ก็ไปเตรียมตัวรอบสัมภาษณ์ก่อนที่ผลจะออกนะ เพราะว่าอาจจะเตรียมตัวสัมภาษณ์ไม่ทันนะคะ เพราะสัมภาษณ์ก็มีผลในการเป็นตัวเลือกหนึ่งในการที่เราจะได้เป็น candidate ของเขานะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะ บ๊ายบาย